สวีดัสสวัสดีทุกคนมื้อนี้ข่าวเด่นข่าวดังเนาะที่มาเว้าสู่ฟังอ่าพบพ้อกับ PRADA PAZAB ในช่วงของเม้าท์มอยคนดังอีกคือเก่าพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ว่าไลฟ์สดเนาะมื้อนี้เนาะมาพบพ้อกับทุกคนอ่าที่กำลังชมรายการอยู่ตอนนี้เนาะมาพบพ้อกันช่วงเย็นเพราะว่าถ่ายวิดีโอแล้วแล้วเนาะประมาณสามคลิปนะจ๊ะตอนนี้กำลังทำการทำงานของตัวเองเป็นงานหลักเลยนะจ๊ะ <laughs> มีคนบอกว่าถ้าเราเฮ็ดอิหยังเป็นงานเสริมงานอดิเรกมันก็จะเป็นงานอดิเรกวันยังค่ำเขาก็เลยบอกว่าให้เราเฮ็ดเป็นงานหลักนะจ๊ะถ้าเป็นงานหลักเราก็จะมีงานหลักได้คือกันเนาะวันนี้ก็ PRADA ก็มาแบบสบายๆเพราะว่าอากาศมันก็ร้อนแน่เนาะพี่น้องเนาะอากาศร้อนมากร้อนมายอากาศร้อนจริงๆก็เลยเออมาทักทายทุกคนเนาะมาการไลฟ์สดประมาณสักสามสิบนาทีก่อนอ่าเป็นการไลฟ์สดแบบสนุกสนานเม้าท์มอยกันแบบสดๆผู้ใดอยากเว้ากับ PRADA ก็สามารถเว้าได้คือกันเนาะก็คือมีข่าวเนาะพอดีว่าเบิ่งข่าวดารงดาราเนาะช่วงนี้ก็จะมีอ่าครูเต้ยเนาะครูเต้ยนะจ๊ะก็จะมีข่าวครูเต้ยตัว PRADA ก็มาอิงเรื่องของข่าวของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คือเก่านะจ๊ะกับสาวแพรวพราว <laughs> เออตอนนี้ก็คือเฮ็ดข่าวตัวนี้เป็นข่าวบันเทิงเนาะเป็นข่าวบันเทิงมาพูดคุยมาเม้าท์มอยกันนะจ๊ะให้หลายคนอาจจะท่านได้รู้นะว่า PRADA มาไลฟ์สดมื้อนี้อ่ะก็ทักทายทุกคนก็แล้วกันเด้อที่มาชมย้อนหลังเนาะหรือว่าจะมาชมตอนนี้ก็แล้วแต่นะจ๊ะเดี๋ยวจะบอกทุกคนบอกในฟงในเฟซบ่หรือจั่งใดดีฮื้อทุกคนว่า PRADA กำลังไลฟ์สดอยู่ถ้าผู้ใดเข้ามาก็ลองกดหนึ่งกดสองเข้ามาแหน่ว่ามีตัวหนังสือหยังขึ้นมาบ่เพราะ PRADA ก็บ่ค่อยได้ไลฟ์สดเนาะนานๆทีนะจ๊ะอ่ะโอเคระบบตัวนี้อ่าสวัสดีคุณ PRADA สวัสดีจ้าคุณอ่าคุณแดมเนาะคุณแดงแม่นบ่คุณแดมเนาะคุณแดมถูกต้องไหม PRADA เอิ้นถูกบ่คุณแดมนะจ๊ะ D A M เดมเดม <laughs> ภาษาอังกฤษแบบว่าคือจะถ้าตอนเรียนอยู่มหนึ่งหรือว่าอนุบาลอนุบาลคือจะสอบได้ที่หนึ่งเนาะอ่าอ่านภาษาอังกฤษได้เก่งแรงเนาะ <laughs> รู้ตัวตนว่าเจ้าของเนี่ยบ่เก่งภาษาอังกฤษเลยเนาะแต่ว่าอ่าบ่เป็นหยังเนาะการเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุดนะจ๊ะแม่นบ่แล้วก็ข่าวเนาะเออพอดีเว้าถึงข่าวเนี่ยจักหน่อยข่าวเด่นข่าวดังก็คือช่วงนี้อ่าทองทองดำบ่จ๊ะอ๋อคุณทองดำโอเคโอเคคุณทองดำสวัสดีจ้าเนาะสวัสดีที่มาคุยกันมาทักทายเนาะเอิ้นหมู่มาเบิ่งนำแหน่เด้อบ่แม่นไลฟ์สดทาง Facebook Fanpage เนาะตัวนี้ไลฟ์สดทาง YouTube นะจ๊ะผู้ใดว่างก็มาเบิ่งบางคนก็บ่ทันได้รู้ว่า PRADA มาไลฟ์สดแบบนี้เนาะอะช่วงนี้เนาะพี่น้องช่วงนี้ก็เป็นช่วงของฝนฟ้าใหม่เนาะมันจะปลายเดือนของเมษาแล้วเนาะมื้อนี้ก็ยี่สิบสามแล้วก็ปลายฝนต้นอ่าเขาเรียกว่าเข้าสู่ฤดูฝนเนาะ เราก็ต้องดูแลตัวเองแหละเพราะว่าฝนฟ้ามันบ่คือเก่าเนาะมันบ่คือเก่าคือฝนจะตกมาก็คือลมมาแบบอย่างแรงนะจ๊ะลมแหน่ฟ้าร้องแหน่ผู้ใดมีสร้อยมีแหวนทองคำมีสร้อยทองคำก็พยายามถอดออกมานะจ๊ะถอดอย่าเก็บมาเด้อเดี๋ยวมันจะฟ้าผ่าตายเด้อจ้ะ <laughs> เออมีข่าวอยู่ไสพอดีว่าอ่ามีเพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะนครนครสวรรค์บ่หรือนครราชสีมามีข่าวบอกว่าซั้นว่ามีสองคนนั่งอยู่เถียงเดะนั่งอยู่เถียงก็ยังฟ้าผ่ามื้อวานนี้เห็นบ่อยู่เถียงยังบ่ปลอดภัยอยู่เถียงอาจจะมีต้นไม้ใหญ่จั่งซี้นะฟ้ามันก็ลงก็อยู่เถียงก็ยังตายเบิ่งติล่ะเห็นบ่เนาะมันอยู่แบบอ่าเขาเรียกว่าภัยธรรมชาติเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่เราก็พยายามอยู่เรือนเนาะอย่าไปอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่อย่าไปอยู่ตึกใหญ่ๆเนาะอ่ามื้อคืนทางขอนแก่นฝนตกหนักมากแม่นทางขอนแก่นก็ตกหนักนะจ๊ะแล้วก็ทางบ้านป้าดาอุบลก็ตกตกคือกันแต่ว่าส่วนมากจะเป็นลมเนาะจะเป็นลมจะบ่มีแบบฝนแรงปานใดแต่คือเฮ็ดให้เราชุ่มชื้นได้เนาะแบบว่านอนหลับแบบ sleep แบบสบายๆจั่งซี้นะเออนอนหลับดีมากจั่งซี้คืออากาศกำลังดีมื้อนี้ก็อากาศบ่ร้อนหลายก็ต้องดีใจกับต้นไม้ดอกไม้หญ้าเนาะแล้วก็เราเองที่ได้แบบความเย็นเนาะได้ความเย็นกายสบายใจสบายจิตจั่งซี้นะ <laughs> อ่าพี่ทองคำกินข้าวแลงแล้วบ่จ๊ะพี่อ่ากินข้าวแลงแล้วบ่อ่าผู้ใดทันได้กินข้าวแลงก็อ่ามาเม้ามอยหอยสังกับป้าดาแล้วก็กินข้าวไปนำเนาะแล้วก็เบิ่งป้าดาไปนำผู้ใดมีหยังก็พิมพ์ได้เนาะหรือว่าป้าดาเฮ็ดอ่าคลิปวิดีโอเนาะตอนนี้ก็อ่ามาลงเรื่องราวของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็แพรวพราวถ้าผู้ใดมักก็บอกป้าดานี่เด้อผู้ใดมักคลิปแบบนี้กำลังกินจ้าโอ้ยเป็นตาแซ่บเนาะพี่เนาะอ่าเป็นตาแซ่บเนาะได้หยังกินพี่พี่ทองทองคำได้หยังกินเนาะได้อะไรกินจ๊ะก็คือว่าอ่าถ้าผู้ใดมักคลิปแนวนี้เนาะก็บอกป้าดาแหน่ว่ามักบ่เนาะมักอยู่บ่พี่ทองคำคลิปแบบนี้มักบ่จ๊ะอ่าบอกป้าดาแหน่มักบ่คลิปแนวนี้ที่ป้าดาเฮ็ดไปเออโชว์เสื้อนิดหนึ่งเออป้าดาก็โชว์เสื้อนะจ๊ะ <laughs> มันแบบว่าพริ้วไหวมากเสื้อแบบสวยมากกินข้าวไปนำคุยกับป้าดาไปนำอุ๊ยขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับอ่าเพื่อนใหม่เนาะเพื่อนใหม่ของป้าดาแม่นบ่จ๊ะพี่ทองคำเนาะเพื่อนใหม่ของป้าดาที่มาชมป้าดาเม้าท์มอยหอยสังเนาะมื้อนี้เราก็เม้าท์มอยตัวเองเนาะบ่ได้เม้าท์มอยคนดังเพราะเรายังไม่ดังนะจ๊ะแต่ว่าเราก็จะพยายามคิดว่าตัวเองเป็นคนดัง <laughs> แม่นบ่อ่าบ่มีไผญ้องเราก็ต้องญ้องตัวเองนะจ๊ะยุคนี้ยุคโควิด สิบเก้า เราต้องเฮ็ดหยังให้มันแตกต่าง <laughs> ว่าจะเฮ็ดคลิปอ่าหลายๆคลิปอยู่ในหัวมันก็อยู่ในหัวเนาะตอนนี้อัดไปแล้วสามคลิปก็ท่าเบิ่งว่าปาดาจะเป็นคลิปหยังแหน่เนาะเม้าท์มอยข่าวบันเทิงหยังแหน่หรือว่าเว้าเจ็บๆหยังแหน่ผัดผักบุ้งกะหรี่กุ้งจ้าโอ้ยโอ๊ยผัดผงกะหรี่บ่แม่นผัดกะหรี่ ผัดผงกะหรี่กุ้งนะจ๊ะโอ้ยเนาะเนาะเนาะเออเนาะหลายๆคนนี่กินมะม่วงแผ่นแม่นบ่ช่วงนี้มีมะม่วงแผ่นโอ้มีข้าวปุ้นอยู่เด้อเดี๋ยวเอิ้นแม่ก่อนบอกแม่ก่อนพ่อพ่อพ่อเอาข้าวปุ้นไปให้เด็กน้อยกินแหน่อยู่กับไอ้แม่แหละอยู่แค่หรือเปล่าข้าวปุ้นฮะข้าวปุ้นให้เขากินแน่เนาะป้าดาเอาข้าวปุ้นมาพี่น้องบัดนี้ลืมลืมบอกนิดหน่อยเอาข้าวปุ้นไปกินเนาะนี่ก็จะทุ่มกว่าล่ะโอ้ยเบิ่งเด้อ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 เดี๋ยวเบิ่งก่อนทุ่มห้านาทีแล้วพี่น้องทุ่มห้านาทีแล้วสวัสดีทุกคนเด้อสวัสดีคน <laughs> ฮะอยู่แค่หรือเปล่าท้ายแม่เขาไว้แล้วอยู่แค่นะครับปุ้นมีน้ำมานำมีข้าวปุ้นมีน้ำมานำจ้าฮะถามแม่ติล่ะข้าวปุ้นน่ะอยู่ในเฮือนหรือบ่เนาะบอกเพิ่นให้เอาข้าวปุ้นให้เด็กน้อยกินผู้เดียวมาจากที่ทำงานเป็นข้าวปุ้นฮะเอาไปถามเขาเลยหน่อยนั่น
เขาเมื่อแล้วเขาหนีเลย
หนีไปไสล่ะเขามีไปไสเด็กน้อย <laughs> โอ้เนาะบอกให้เพิ่นเอาข้าวปุ้นให้เด็กน้อยกินกันอ่ะแล้วแต่พอบอกไปแล้วเพิ่นบ่เฮ็ดแล้วก็แล้วเนาะ <laughs> พ่อก็บ่เข้าใจหยังจักอย่างดอกพี่น้องเอ้ยบอกหยังสิบล้อก็บ่เข้าใจนะจ๊ะข้าวปุ้นข้าวปุ้นไปให้เด็กน้อยกินนำแหน่มันหลายเขาบ่กิน
มันมีบ่
ฮะ
น้ำมันบ่นี่
เบิ่งที่ละอิหยังล่ะ
น้ำมันมีบ่
อิหยังอยู่ในถุงน่ะ
เออ
<laughs> โอ้เนาะน้ำข้าวปุ้นก็บ่จักว่ามีน้ำข้าวปุ้นหรือบ่มีนะจ๊ะอ้าวอ้าวอ้าวม่วนซื่นจ้ะม่วนซื่นเนาะ <laughs> เนาะมื้อนี้ก็ไลฟ์สดนะจ๊ะมาเม้าท์มอยหอยสังกันเนาะบอกแม่บอกพ่อให้เอาข้าวปุ้นไปให้เด็กน้อยกินก็อ่ะเป็นเรื่องเป็นราวนะจ๊ะง่ายๆ <laughs> ทาแป้งก่อนอืม <laughs> ถ่ายคลิปแล้วทาแป้งพี่น้องแล้วก็จะมาเฮ็ด TikTok ต่อเนาะพอดีว่าอยากเฮ็ดคลิป TikTok นำจั่งซี้นะเขาก็บอกว่าให้ไลฟ์สดนำพี่น้องให้ไลฟ์สดไปนำเนาะในการเม้าท์มอยกับแฟนคลับด้วยจั่งซี้นะนอน ป้ากับรุ่นๆกันนะรุ่นๆกันเนาะ อ่าผู้ใดอยู่ในจ้าตอนนี้มีผู้ใดอยู่แน่ <laughs> เอิ้นหาผู้ชมนะจ๊ะ เนาะเดี๋ยวเขาก็เติบโตนะอย่าท้อนะอ่ะหลายๆคนนะมาเว้าเรื่องนี้นิดหนึ่งข่าวเด่นเนาะข่าวเด่นสำหรับคนที่ทำช่อง YouTube เนาะสำหรับคนที่เฮ็ด YouTube อยู่ตอนนี้บางคนก็เพิ่งเริ่มต้นทำบางคนก็ทำแค่หนึ่งเดือนก็ปังเนาะเขาจับ เขาเรียกว่าจับกระแสได้เนาะจับกระแสในการทำคลิปแล้วก็มีคอนเทนต์ที่ดีๆเนาะคือบางคนก็อ่าชอบชื่นชอบและอยากทำเขาก็ต้องแบบว่า อ่าเอาความชอบของเรามาทำแล้วก็ตามกระแสด้วยเนาะคือมันประดากับเฮ็ดมากกับปีแล้วเนาะก็เหลืออีกนิดเดียวเนาะอีกนิดเดียวก็จะผ่านเกณฑ์สร้างรายได้แหละสู้ๆเนาะ ก็สู้ๆบ่ท้อถอยเนาะก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนะจ๊ะสู้ๆแต่ไม่ถอยถ้าเราถอยเราก็จะจบไปอย่าท้ออย่าถอยนะทำไปเรื่อยๆเนาะ ผับไปเรื่อยๆนะจ๊ะทำไปเรื่อยๆอย่าผัด ประกันพรุ่งเด้อเฮ็ดไปเรื่อยๆนะจ๊ะพุ่นเฮ็ดเสียงกับแก่นะจ๊ะเด้อ อ่าผู้ใดได้ยินเสียงกับแก่นะจ๊ะกับแก่บ้านประดาตัวบักใหญ่หนึ่งตัวแบบซัมพี่แหละ ซัมพี่ ซัมพี่โอ้ยสุดยอดแห้งๆเนาะ อ่าตอนนี้แม่เพิ่นก็เบิ่งหมอลำนำเนาะเบิ่งหมอลำอยู่ อยู่ตารางนะจ๊ะเพิ่นก็ฟังหมอลำประดาอาจจะไหลบ่นานนะจ๊ะเดี๋ยวอ่ะ มันก็จะได้ยินใส่ปากประดานำเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้ยินเสียงเพลงมันจะมีลิขสิทธิ์อีก <laughs> ยากอีกเนาะพี่น้องเนาะ อ่าพอดีแม่ก็เบิ่งอ่ารายการเพลงนะเพราะว่าผู้เฒ่าเนาะอายุเจ็ดสิบกว่าปีแล้ว เนาะเป็นคนป่วยอยู่บ้านนะป้าดาก็ต้องดูแลเพิ่นเนาะสำหรับคนที่ทำ YouTube นะที่เว้าเว้าไปเนาะคืออยากให้ทุกคนเนาะอยากให้ทุกคนมุ่งมั่นและตั้งใจนะจ๊ะอย่าท้ออย่าแท้เนาะเดี๋ยวมันก็ฮอดมื้อของมันเนาะหลายๆคนก็เฮ็ดอาชีพ YouTube เป็นอาชีพหลักเนาะเพราะป้าดาถามหลายคนคือกันบอกว่ามันเป็นอาชีพหลักว่าซั่นเขาก็ต้องเฮ็ดให้มันเป็นอาชีพหลักคือกันอ่าบางคนเฮ็ดช่อง YouTube เป็นงานอดิเรกมันก็เป็นงานอดิเรกป้าดาก็เลยอ่ะ ถ้างั้นฉันจะทำช่อง YouTube ให้เป็นงานประจำของฉันดีกว่าป้าดาก็เลยเออเฮาก็เอาเวลาว่างของเฮามาเฮ็ดสักสามสิบนาทีเนาะสามนาที อ่าอัดรายการแล้วก็ตัดตอนยามมื้อแลงยามมื้อเช้าก็อัปคือป้าดาก็จะ คงจะอัปคลิปทุกเช้าเนาะก่อนไปเฮ็ดงานแล้วก็ตัดคลิปช่วงเย็น คือมันต้องทุ่มเทนะทุ่มเทจริงจังอีกนิดเดียวเนาะพอป้าดา อ่าก็จะญาติก็จะมาจากต่างประเทศเนาะเพิ่นก็ต้องดูแลเพิ่นป้าดาก็ต้องเฮ็ดคลิปให้มันแบบอัดเต็มไปก่อนเนาะช่วงนี้เพราะว่าอ่านานๆที่เราจะได้มีเวลาเพราะว่าต้องไปถ่ายอยู่บ้านใหม่อีก <laughs> จังซี้นะเออเนาะอ่าก็เฮ็ดรายการแบบอีสานอีสานเฮาจังซี้เนาะอ่าก็บ่ถิ่มรายการนะจะทำต่อเนื่องนะจ๊ะทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่ามันเป็นอาชีพที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยทำ YouTube อาชีพบ่ต้องลงทุนแค่มาเว้าในรายการก็เหมือนมีรายการ ของตัวเองก็เหมือนเป็นรายการ รายการทีวี ของเฮาเอง ถ้ามีอินเทอร์เน็ตดีกว่าเฮาแบบติดอินเทอร์เน็ตไว้แล้วบ่มีรายได้หยังเลยเนาะไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีรายได้อะไรเลยก็คือเสียเงินไปมื้อๆซื่อๆนอนเล่นไปเสียเงินซื่อๆอ่าแต่ว่าปาดานี่ บอกกับตัวเองว่า อ่าบอกกับตัวเองว่าเออฉันต้องทำคลิปวิดีโอทำงานอะไรก็ได้ที่เป็นออนไลน์ที่ไม่ได้เงิน กลับมาจ่ายค่าหนอค่าเน็ตเออประดาก็มีเงินจ่ายค่าเน็ตทุกเดือน เนาะโดยที่ไม่ได้เอาเงินงานประจำมาใช้และไม่ได้ขอแม่เลยนะจ๊ะ <laughs> เมมบลาเมมบลาก็เฮ็ดไปซะทุกคนเนาะทำคลิปออกมาแล้วจ้าเปิดช่อง YouTube แค่เฮามี Gmail เฮ็ดหยังก็แล้วแต่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดกับคงกับข้าวหยังก็เฮ็ดได้เบิดเนาะหรือว่าบางคนอาจร้องเพลงเก่งก็มาร้องเพลงมันก็เป็นคลิปวิดีโอ บางคนกิน ข้าวกินอาหารก็ยังเป็นวิดีโอได้บางคน เล่นกีตงกีตาร์ก็ออกมาเป็นช่องร้องเพลงร้องกีตาร์บางคนอ่านนิทานม่วนก็มาอ่านหนังสือ เมื่อหลายคนที่ประดาเห็นก็มีเด็กน้อยเนาะประมาณ อ่าสิบขวบสิบเอ็ดขวบสิบสองขวบประมาณป สี่ป ห้าป หกเขาก็เฮ็ดคลิปวิดีโอแล้วเขาก็ อ่ามีเงินมีทองให้พ่อแม่เลี้ยงพ่อแม่ได้เนาะอย่างเช่น เนอันยังก็เนตตี้เห็นบ่เนตตี้สไปซี่เนาะ เออหล่อนก็ยังแบบเฮ็ดเฮือนให้พ่อแม่ตั้งแต่อายุจักปีอะเด็กน้อยยัง <laughs> ทันได้ใหญ่อยู่ทันได้เข้ามหาลัยอยู่ อยู่โรงเรียนประถมยังเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้ นี่แหละเขาเรียกว่า คนที่มันจะได้ มัน ก็เฮ็ดได้เนาะบางคนบอกว่าอยาก ปากกัดตีนถีบให้ตัวเองแบบ เฮ็ดเพื่อพ่อแม่เนาะอ่ามันก็ต้องเฮ็ดได้ อ่าเธอก็จะมีปัญหาเรื่องนู่นนี่นั่นให้กันนั่นแหละ คนบอกให้แน่นู่นนี่นั่นให้นอน แต่ว่าเธอก็ผ่านนั้นได้ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น เขาก็อ่าดังในโลกของโซเชียลเนาะมีรีวิวสินค้าทำช่องรายการมีงานแสดงนู่นนี่นั่นเออ เฮ็ดเฮือนได้อะเฮือนหลังละแปด แปดเก้าแสนอะเออก็ยังเฮ็ดได้เฮ็ดฟงเฮ็ดฟาร์มให้พ่อแม่โอ้เลิศเก่งสุดยอดเนาะถือว่านับถือสำหรับเด็กน้อยที่เกิดใหม่ มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนแปลงไปคือสร้างรายได้ได้ มันเป็นสิ่งที่ดีมากเนาะ ผู้ดีประดาก็คุยกับอ่า คุณแม่แต่เนาะ <laughs> ช่อง YouTube นะจ๊ะแบบเลิศมากเนาะ ล้านวิวว่าซ่านเหมือนที่ละเฮ็ดคลิปเนาะเกี่ยวกับโควิดนะ เป็นจังหวะมันมาเนาะคือการทำช่องอะไรต่าง ถ้ามันเป็นจังหวะของเฮามันก็จะมาเองเนาะผมบางทีแบบ อ่าทำเรื่องของโควิด สิบเก้า ล้านวิวแป๊บเดียว ต้นปียังไม่ผ่านเกณฑ์เลย <laughs> อยู่ก็พุ่งมาโลดเพิ่นว่าโอ้ยสุดยอดอีหลีเนาะ อ่าเห็นบ่ทุกคนเนาะทุกคน มันกาบ ถ้ามันดังมันก็จะดังมากนะจ๊ะแป๊บเดียวจังซี่นะเนาะ อ่าผู้ใดที่มาชมประดาเนาะก็ทักทายกันนะจ๊ะอ่าสำหรับมื้อนี้คงจะมาแค่นี้แหละสิบห้านาทียี่สิบนาทีเนาะ <laughs> เดี๋ยวประดาไปตัดคลิปก่อนละเด้อจ้าเด้อขอให้ทุกคนมีความสุขกันแล้วกันเด้อมีหยังกะขอให้โชคดีปัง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 ทำอะไรขอให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะจ้าบ๊ายบาย